สวัสดีครับตองหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตีตุ่นห้องกลางนะ ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละ ว่ามันมีแยกห้องด้วยนะ เพิ่งคิดจะเปิดเข้ามาดูนะ ไม่ไม่มีห้องกลางให้เล่นด้วย เออ ก็เพิ่งรู้อะโอเคครับ มาครับ วันนี้กระเบ็ดละห้านะ ไปดูครับ จะบวกเท่าไหร่วันนี้ เอาทุนมาพันเดียวนะ นี่ ตัวเล็กไปก่อน ตัวเล็กไปก่อน เออ เบ็ดละห้าก็บวกหนักอยู่แล้ว ตัวเล็กก็คุ้มแล้ว ไม่ต้องตัวใหญ่เยอะหรอก เออ ดูตายร้อยห้าสิบอะครับ เป็นไง เป็นไง ไม่ธรรมดาหรอก แตกหน่อยสิ เออ เออ ตุนใหญ่หน่อย เออเอามาว่ะ มาแล้ว นี่อุ้ยสองตัวติดฮะ นั้นๆสองตัวติดแล้วนะฮะ กบ เอ้ย แม่นน้องแม่น ตีไป ตีไป เออ เออ เอาดิเอาดิโอ้โห ตัวใหญ่ไม่แตกวะ อัศวินยังไง สับตีเลยไหม ไม่เอาไม่เอา เออเป็นไงเล่า เป็นไงเล่า ไม่ธรรมดา ไปต่อครับไปต่อครับ เออ เผื่อจะปัง เผื่อจะปัง ยังไงตัวนี้ยังไง ไม่น่าแตกอะ เปลี่ยนดีกว่ามั้ง เออ ตัวเล็กก็ได้ ระเบิด ไม่แตก เออ ได้กบมา เออ น้องต่ายก็ไม่แตก ตุ่นใหญ่ก็ไม่แตก เอาแล้ว เริ่มหนาแล้ว จะแตกให้ต้นเกมอย่างเดียวไม่ได้นะ เกินไป มาตัวนี้ เริ่มแตกยากแล้วนะทุกคน เริ่มเหนียว นั่นตีบวกเกาะมาแน่เลย บ้าไปแล้ว เออ เออ เก็บเล็กเก็บน้อยไว้ก่อน ช่วงนี้ กำไรได้มาเริ่มล่อยหลอเก็บเล็กเก็บน้อยเอาละกัน มาครับ เออ ได้ไปแล้ว เออ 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 ตัวเล็กรัวๆไปเลย ตัวใหญ่หน่อย หุยไม่แตกว่ะ อัศวิน ผมไม่แตกอะ นี่ตัวนี้ อือได้ตัวใหญ่มาแล้ว เอาว่ะ เออ เออ ไป หุยก็คุ้มอยู่ เอาไงดีพอเลยดีไหม พอเลยดีไหม เอาไปอีกสักหน่อยแล้วกัน เออ อีกสักหน่อย บวกห้าร้อย บวกห้าร้อยแล้ว อีกสักหน่อย หกร้อยไหม จะได้ไหม จะได้ไหม โอ้โห นิ่ง ไม่แตก เอาไว้ดี พอพอดีกว่า พอดีกว่า วันนี้ วันนี้ก็บวกมาห้าร้อยแล้วนะ เอาเป็นว่าไว้มาต่อคลิปหน้าแล้วกันครับ วันนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ใครอยากมีรายได้เสริมโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ แอดไลน์ไปครับ ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อไปสร้างลิงก์และแชร์ต่อนะครับ แอดไปสอบถามรายละเอียดจากแอดมินก่อนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ